เอาละครับกลับมาในช่วงนี้ครับ Sexy Bitchy
ครับ
เราจะให้โอเนี่ยหักหลังผู้ชายกันดีกว่า เคยมีแฟนมาแล้วกี่คนครับเออสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไม่ใช่ <laughs> พักก่อน
อ่า เก้าคนนะครับ
อ๋อ
ยัง
ไม่ใช่
ยังยังน้องเขาทำนิ้วเล่นๆ
ที่แฟนจริงๆเลยนะสี่คนค่ะ
สี่คนแต่ไอ้ที่เหลือเนี่ยไม่จริง
โอ้
อ่าโอเคโอเค
แค่เข้ามาแล้วก็ผ่านไป
แล้วก็ผ่านไป
ผ่านไปไอ้ไอ้ไอ้ช่วงนั้นเขาเรียกว่ากิ๊กถูกต้องไหมครับ
อ่า
กัก
กิ๊กกักอ่าเอาเราเข้าเรื่องแฟนเลยดีกว่าแฟนคนแรกคบกี่ปีครับ
กักกัก
แฟนคนแรกอะค่ะ โอ้โหถ้าบอกจะบ่งบอกถึงอายุเลยนะเนี่ย
อืม
กี่ปีกี่ปีกี่ปี
โอ้เขาเขาไม่นับกันหรอกไม่มีใครมานั่ง
เออ
ก็
ทดเลข
ก็ห้าปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห้าปีอ๋อคือแฟนคนแรกไหมคนนี้
อ๋อ
ห้าปี
คนแรกห้าปี
นานสุด
คบตอนประมาณอายุเท่าไหร่ครับ
นานสุดน่าจะประมาณ
ตอบดีๆนะเพราะว่า
สิบเจ็ดสิบแปด
พอบวกสี่คนนี้เข้าไปคนหนึ่งห้าปี
<laughs> อย่าเพิ่งดิเดี๋ยวไม่กล้าตอบ
สิบเจ็ดคนสิบแปดค่ะนอกนั้นก็คนละปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ่า
สิบแปดบวกห้าก็เป็นยี่สิบสามแล้ว
คนละปีสอง
อ่า
อ่าโอ้โหครบตั้งแต่วัย
ตั้งแต่ตั้งแต่ปีหนึ่งอ่ะจนจบมหาลัยอ่ะ
<laughs>
เออเลิกกันทำไมเลิกกันทำไม
อืม เรื่องมันเศร้า
อ๋อเหรอ
<laughs> เปล่าเปล่าคือเขาแบบเขาโตเป็นเขาโตกว่าเราเยอะและอีกอย่างหนึ่งแบบ
เยอะกี่ปีกี่ปี
น่าจะประมาณรอบกับเราได้
รอบมันคือสิบสองเหรอ
ใช่
ก็ประมาณสามสิบสามตอนนั้นที่เขาเลิก
เป็นพ่อบุญธรรมเราได้เลยอ่ะสิบสองสิบสามปีอ่ะ
เด็กอายุสิบแปดคบกับผู้ชายอายุสามสิบ
สามสิบเท่าไหร่อ่ะตอนนั้น
สามสิบหกอ่ะ รอบนึงอ่ะ
เออ ใช่
ก็ตอนเลิกก็สี่สิบกว่าแล้วอ่ะ โอ้โหผู้ชายคนนั้นอ่ะเศร้าจิตเลยอ่ะ
<laughs>
อายุสิบผู้ชายแล้วแม่งกินเด็ก
เออ
<laughs> เหมือนที่พี่กินละค่ะ
แจ้งตำรวจจับ
เออ
แจ้งตำรวจจับเลยแจ้งตำรวจจับ
เออแล้ว เลิกกันได้ไง
<laughs> คือแบบเราก็แบบ คือเรื่องทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
หมายถึงบ้านบ้านเราไม่เข้าใจเขาหรือบ้านเขาไม่เข้าใจเรา
เฮ้ยเอาเอาจะ อ่า
ก็
บ้านไอ้แก่นั่นน่ะ
จริงๆแล้ว <laughs> จริงๆแล้วมันก็ไม่มีใครผิดใครถูกอะค่ะแบบคนเราความคิดไม่เหมือนกันอะไร
อ่า
อ่า
อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นเยอะๆเข้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบแค่แยกทางกันก็คือจบอะไรอย่างงี้
อืม
อ๋อแล้ว แล้วมันมาคบมาคลิกกันได้ไงสำหรับผู้ชายอายุเยอะๆมาจีบตอนนั้นไม่คิดว่าไอ้เฒ่าหัวงูมาจีบเด็กเหรอ
เออ ไปเจอที่ไหนอะไรยังไง
ก็อย่างที่โอ ก็อย่างที่บอกว่าชอบคนอายุเยอะกว่า อืม
โอ้โหทำไมนี่เยอะไปนะ
ไปไปเจอได้ยังไงดีกว่า
<laughs> เฮ้ยแต่เขาหน้าเด็กมากเลยนะ
เออ เออแล้วไปเจอได้ไง
ไปเจอได้ไง
รุ่นพี่แนะนำให้รู้จักค่ะ
รุ่นพี่แนะนำมา
ใช่
อืม
แนะนำในสภาพไหนตอนนั้นหนูสิบแปดกับผู้ชายอายุ
เฮ้ยแต่เขาหน้าตาดีหน้าตาดีเลยนะ
เข้าใจสามสิบหก เขาทำอะไรตอนนั้น
ก็ทำธุรกิจกับที่บ้านส่งออกอะพวกผลไม้ส่งออกพวก
อื
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
สามสิบหกก็ก็
โอ้น้ำนิดโอ้โหผมรู้แล้วทำไมหน้าตาดีกินแต่ผลไม้ทั้งวันอ่ะ
เฮ้ย
อืม
ผิวพรรณดีเลยทีเดียว
<laughs> ใช่ใช่ขาวๆหน้าตาน่ารัก
อ
อ๋อ
ื
เลิกกันเพราะว่าไปด้วยกันไม่ได้จากทางบ้าน
ม อืม
ใช่
ใครบอกเลิกใคร
ห่างกันไปเองค่ะไม่ได้มีใครบอกเลิกใคร
ก็ห่างกันไปเอง
อืม
อืมก็อ่ะผ่านไปคนแรก
ผ่านไป
อ่า
คนที่สอง
คนที่สอง
อ่า
เจอกันได้ยังไงห่างกันนานไหมกว่าจะมีคนที่สอง
คนที่สองก็เพื่อนแนะนำให้รู้จักเหมือนกัน
อ๋อเพื่อน
เพื่อนแนะนำมา
อืมแต่อันนี้รุ่นเดียวกันเลยรุ่นเดียวกันเลย
โอเคคบมากี่ปีครับ
อ๋อ
ก็ปีปีกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีกว่าแป๊บเดียว
อืม
อืมก็ยี่สิบสี่
รุ่นเดียวกัน เลิกทำไม
เลิกทำไมอย่าบอกอายุดิ
<laughs> ล้อเล่นไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาล้อเล่นล้อเล่น
เลิกทำไมอ๋อรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้จะแต่งงานแล้วด้วยตอนนั้นน่ะอืม
หมายถึงหนูจะแต่งกับเขาแล้ว
ใช่
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าไปบวชกันมาเสร็จละแล้วกลับมาพ่อแม่เขาก็บอก
ไปบวช
ใช่พ่อแม่เขาก็บอกว่าเอออย่าเพิ่งแต่งเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็แบบรู้สึกว่าต้องแยกทางกันเพราะอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยเขาคิดว่าเรามีคนใหม่แต่เราไม่ได้มี
อืม อ่า
แล้วเขาเป็นคนที่เชื่อในความคิดตัวเองเราอธิบายก็ไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อยู่ในวงการไหมตอนนั้นเราอยู่เราอยู่ในวงการแล้ว
นอก เราอยู่ในวงการแต่เขาอะนอก
อยู่แล้ว
อ๋
วงการ
แล้วผู้ชายอยู่ในวงการไหม
อ
ผู้ชายนอกวงการค่ะ
นอกวงการอ่า
อืม
ก็คือคิดว่าเรา เรามีผู้ชายคนอื่นอย่างงี้
ใช่
อืม
ใช่ไปฟังมาจากเพื่อนอีกที
ก็เลยเลิกกัน
อืม
อืมแล้วตอนนั้นเรามีไหม
อ่า
ไม่มีค่ะ
มีแอบคุยไหม
ไม่มีเลยจริงอันนั้นจริงๆ
จริงเหรอเฮ้ยอย่าเสียงสูงดิเฮ้ย
ไม่มี
โอเค
อ๋อไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
อ่ะแล้วแฟนเราเคยเราเคยจับได้ไหมว่าแฟนเรามีกิ๊ก
เคยค่ะ
คนคนปีปีคนที่สอง
คนแรกเลยไอ้คนแรกนี่เจ้าชู้สุดเลยไอ้แก่สุดเนี่ย
อ๋อ
อ๋อไอ้แก่ไอ้แก่นี่
ไอ้สามแน
ไอ้แก่นี่ไอ้แก่นี่
่
ไอ้แก่เนี่ย
เออแล้วจะไปรู้สึกเสียใจทำไม
ยังไงยังไง
อุ๊ยขอโทษนะคะ
วะ
ฉันกลับไปที่ไอ้พี่แก่นี่พี่แก่นี่ก่อนเออ
แต่ยังหน้าตาดี
เออ
จับได้ได้ไงจับได้ได้ไงว่าเขานอกใจ
ก็มันมีเบอร์โทรเข้ามาตอนเช้าก็กำลังแบบเพิ่งตื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อ่า เออ เออ ใครโทรมา
ใครโทรมาตัวเองเป็นสายต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
เหรอต่างประเทศเลยเหรอ
แฟนเก่ามัน
สอ สอหนึ่งสอหนึ่ง
อ๋อ
เออแล้วเนี่ยเอ้ยนอนเถอะไม่มีอะไรหรอกเขาโทรผิดมั้ง
สอหนึ่ง
อ่า
เราไม่เอาโทรศัพท์มา
อ่า
<laughs> เอาโทรศัพท์มาแล้วก็เลยแบบใครวะโทรมาอะไรอย่างเงี้ยเบอร์ต่างประเทศบางทีมันก็โชว์ถูกปะคะ
อ่าโอเค ครับ
เราก็เลยโทรกลับไป
จดไว้เหรอ จดเบอร์ไว้
คือหมายถึงเอาเครื่องเขาอะค่ะโทรไป
โอ้โหไอ้ผู้ชายคนนั้นนอนเนี่ยงานเข้าแล้วกู
อ๋อ
ใช่แล้ว
หมายถึงโทรต่อหน้าเลย
แล้วแล้วมันเป็นเสียงเหมือนแบบ ภาษาต่างประเทศอะ
อ่า
เหมือนเวลาปิดเครื่องอะ
ตู้จื้อจีจู้ส่งจิ้ง
เป็นภาษาแบบอาหรับอาหรับอาหรับ
โอ้โห
อาหรับด้วยอีพีเอ
อาหรับโอ้อาหรับอาหรับอาหรับ
เราก็เลยแบบ มันเอ้ยมัน เขาเพิ่งเลิกกับแฟนคนเก่าคนนี้เป็นแอร์โฮสเตส
อ่า
อ่า
เออ แล้วก็ตกลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยโทรกลับไปเป็นเบอร์คนชื่อนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบ
เศร้าจริง
นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจับพิรุธเขาได้อยู่แล้วเราว่ามันใช่แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยอืมแสดงว่าเขาก็ยังคุยกันอยู่
อ่า แล้วทำไงพอจับได้อ่ะ
แล้วก็งอนเราก็ขับรถกลับบ้านไปเลยแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็มีถ่ายงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยต้องรับผิดชอบงาน
อ๋อ อ่าอ่าอ่า แล้วแล้วมีจับได้อีกอีกไหม
จับได้อีกไหมเหรอคะ
เยอะอะเพราะบอกเจ้าชู้อะคนเนี้ย
เออ
ก็
เคยแบบเห็นคาตาเลยไหม
ไม่เคยเห็นคาตาแค่แบบ
แค่ละแค่ละคาย
ระคะระแคะระคายใช่
อ๋ออ่ามาคนที่สองผ่านไปแล้วฮะ คนที่สองมีเจ้าชู้ไหม
คนที่สองนิ่งๆอะ
มีระแคะระคายไหม
แต่แบบ โอคิดว่าแบบเป็นคนที่นิ่งแต่เจ้าชู้อะเจ้าชู้เงียบอะ
อืม ก็เคยจับได้ไหม
เคยจับได้ไหมหรอ ยังคนนี้ไม่เคยใช่
ยังเนียนโอเคคนที่สามครับเลิกกันทำไมครับ
อืม
คนที่สามเหรอคะ คนที่สามนี่จำได้ว่าน่าจะตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมีคืออะไร
เลิกเพราะตุ๊กตาหมี
ชอบชอบตุ๊กตาไม่ใช่ ชอบคนนี้ชอบตุ๊กตาหมีมาให้เวลาแบบงอนๆอะไรเงี้ย
อ๋อ เป็น
โอ้โหตายเลยตอนนี้มีไป
เป็นวิธีการจำ
คนที่สามนี่
โกดังอ่ะ
แฟน
คนที่สามนี่รักมากเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
ทำไมอ่ะ
รักมากแต่ว่าเราจะเป็นคนที่แบบแสดงพฤติกรรมแบบตรงกัน
ชอบเอาตุ๊กตาหมีมาให้
เร็วๆอ่ะ
ข้ามเออใครเร็ว
อืม
ไม่เราไงเพราะว่าเราแสดงพฤติกรรมตรงข้ามไงเร็วๆกับเขาไงเขาอุตส่าห์มาดีกับเราตุ๊กตาหมีมา
<laughs>
อ่าอ่าอ่า
ให้เราก็แม่งงี่เง่า
เออง่ายงี่เง่า
เนี่ยเนี่ยตัวเองเราเอาหมีมาง้อไม่เอาหมี
เป็นไปได้
เอ้ยรู้ได้ไงอะเออ
ฉันมีแล้วหมีตัวเนี้ยเอาตัวอื่นแม่งต้องขับไปสำเพ็งซื้อตัว
เออ ใช่โอ้งี่เง่ามากคือแบบ
สรุป
เหรอ
คนเนี้ยเขารักเรามากเขาตามใจเรามาก take care ดูแลเป็นคนตลกน่ารักแบบ
เออ
อ่า
เราชอบรักมากคนเนี้ยแต่เราเราไม่เคยที่จะทำอะไรเพื่อเขาเลยแต่คนนี้เสียใจจริงๆ
เออ
แล้วแบบเขามาล้อง้อเราหนึ่งเดือนอะเอาดอกไม้มา
โง่ไงโง่แล้วไง
อืม
ให้ที่ห้องเพื่อนก็อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทะเลาะเลิกกันเรื่องอะไรอ่ะไอ้ไอ้ที่มาง้อเนี่ย เรื่องอะไรเราไปงี่เง่าอะไร
งี่เง่าอ่ะไม่อยากเล่าเลยอ่ะ
ตุ๊กตาหมีนี่แหละไม่เอาตุ๊กตาหมีตัวนี้ฉันมีแล้ว
อ๋อ
งี่เง่าไม่อยากเล่าเลย
เออ เล่ามาเล่ามาตอนเป็นวัยเด็กไม่เป็นไร
คือ วันเกิดเขาหรือวันเกิดเราอะจำไม่ได้วันเกิดเขา
อ่าอ่า
เออ
เราอะเข้าใจอะคือเราเข้าใจว่าเขายังไม่เลิกกับแฟนเก่า
อ่า
เออ
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยวันเกิดเราก็อยู่กับเราดิอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเดี๋ยวเขาต้องกลับไปอยู่กับพ่อแม่แป๊บนึงเราก็คิดว่า
อ่า
ทำไมอะวันเกิดทำไมถึงไม่อยู่กับเราแม่งยังต้องคบแฟนเก่าอยู่นะตอนนั้นโอเด็กอยู่ไง
อ่าอ่าอ่า
เออแต่ถ้าโตมาจะเข้าใจอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบปิดประตูใส่ปึ้งอะไรเงี้ย
อ่าอ่า ยี่ยี่ห้าแล้วไม่เด็กเลย
คอยดูนะ
เออยี่ห้ายี่หกไม่เด็กนะ
<laughs> โอเค
งี่เง่าไงงี่เง่ายอมรับว่างี่เง่าแล้วแบบ
อ่าอ่า
หลังจากนั้นมาเราก็ไม่รับโทรศัพท์เขาเอาดื้อๆเลยอะเราหึงมากอะเรากลัวเขาไปอยู่กับแฟนเก่าอะ
เออ เออแล้วไงต่อ
อ๋อ
เป็นคนติดมากคือไม่รับไม่คบไม่คุยสุดท้ายเขาก็ง้อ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 เดือนหนึ่งเราก็ไม่คืนดีจนเขาเลิกง้อเราไปแล้ว
สรุป แล้วสรุปสุดท้าย แล้ว แล้วเป็นไง สมหน้า
อืม <laughs>
แล้วก็ไปเลย
<laughs> เอาแล้วแล้ว
แล้วก็เลิกเลิกจากกันไปแบบง่ายๆงั้นเลย
ใช่เขาพยายามง้อเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เศร้า
อืม
วันเกิดกลับไปอยู่กันที่บ้านก็ไม่ได้ก็เลิกกับ
เขาเศร้ามากเลย คือ
โอ้
เมียเลย
คือเขาไม่เข้าใจเหตุผลว่าเรื่องนี้เหรอเรื่องแค่นี้เองเหรอต้องทำให้เราเลิกกันอะไรเงี้ยแต่เราแบบมีความรู้สึกว่าเขายังคบกับแฟนเก่าอยู่
แล้วเราก็ไม่เข้าใจเหตุผลเขาว่าเขาต้องอยู่กับที่บ้าน
เออ
ก็ใช่ไงเราเป็นคนยี่
อากงอาม่าชวนข้าวต้ม
ก็เราไม่รู้
เออ
อยู่
ก็คิดพี่พี่คิดดูนะ
กำลังจะเป่าขนมเปี๊ยะเลยอะ
ฟังก่อนดิพี่คิดดูนะเขายังคุยกับแฟนเก่าอยู่อะ
เออ
แล้วไงอะ
เวลาเขาคบกับเราทำไมเขาต้องคุยกับแฟนเก่าอะถูกปะ
ก็เป็นเพื่อนกันน่ะเลิกกันไม่ได้เลิกคบกันกันเป็นเพื่อนนี่หว่า
เออ
หรอเราไม่รู้
ไม่แต่ผู้หญิง
เออ
อะเรารักมากเราก็หึงมากอะคนเนี้ย
อะเขาจะ ผู้หญิงเขาจะแบบว่าเกลียดแฟนเก่าของแฟนมาก
เออ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เป็นหาอะไรกัน
เออ
จริงๆพูด
<laughs> เกลียดมากเหมือนกันเป็นเรื่องธรรมชาติปะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รู้จักกันเลยนะเว้ยก็ไม่เกลียดเขาเฉยเลยอ่ะ
เออ
เกลียดทำไมเออช่วยบอกหน่อย ช่วยบอกหน่อยเกลียดเกลียด
มันไม่มีเหตุผลมันจะแบบรู้สึกแบบหมั่นไส้บ้าง
เกลียดทำไม เออหรือ
ฉันไม่อยากเจอฉันไม่อยาก
หรือว่าแบบว่าไปเดินห้างเงี้ยแล้วไอ้เหมือนเจอแฟนเก่าผมเงี้ย นะสมมติ
แค่เป็นเพื่อนของแฟนเก่าก็ไม่ happy แล้วอะ
ก็ไม่ happy ฮะ
เออไม่อยากเจออะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้งี่เง่า
ไม่อยากให้แฟนเรามองไม่อยากให้แบบแฟนเราคุยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยผู้หญิงงี่เง่า เฮ้ย
มันเหมือนจะมีภาพแฟลชกลับมาในวันที่มึงกับมันอะไรเคย
flashback
เฮ้ยเคยจับมือกันแบบนี้หรือเปล่าเคยถือเออเคย
เคยอะไรกัน เอ่ออะไรเงี้ย
เนี่ยนะคะ
แบบ
<laughs>
ก็บอกแล้วอากาศหนาวมือเรียน
เออนี่ไงเดี๋ยวเขาซื้อตุ๊กตาหมีให้เขาบ้านเขามี
เออ
สา
โกดังเลย
เออ
เออเดี๋ยวเขาไปอยู่สำเพ็งเขาซื้อ
ที่ราชบุรีเพียบเลย
เออเนี่ยเขาซื้อแบบไม่เหมือนกันเลยมีเข็มกงเข็มกัดด้วยเวลาง้อนิดหน่อยเอาเข็มกัดไป
เขาโตแล้วเลิกเล่นตุ๊กตาหมีแล้ว
เออ
อ๋อ
อาต่อคนสุดท้าย
คนสุดท้ายเหรอคะ
คบมานานเท่าไหร่
คนสุดท้ายก็คบมาน่าจะประมาณปีกว่าค่ะ
เออเลิกทำไม
แม่เริ่มคิดถึงอายุ
<laughs> เฮ้ย
นี่ยังมีแก๊ปช่วงเวลาที่แบบโสดตั้งสี่ห้าปีเนี่ย
เออโอ้โห นี่สามสิบแปดแล้วเหรอ
ก็ ไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันค่ะ
ยังไงยังไงยังไง
ก็แบบ คือเขาชอบคือจะทะเลาะกันเรื่องสถานที่ฉันจะกินอันนั้นฉันจะกินอันนี้อย่างเงี้ยค่ะอืมแล้วแบบเขาจะ
ต่อเรื่องกิน
อะไรวะ
โอเค
มันมีหลายเรื่องคือแบบเราก็อย่างที่บอกเราเป็นคน
เออ
ที่แบบต้องมีโลกส่วนตัวของเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นคนชอบเอาแต่ใจตัวเอง
เอาไม่ใช่ชอบเขาเอาแต่ใจตัวเองเลย
เออ เออเออเออ
เออเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองคือต้องปรับตรงนี้ยอมรับจริงๆต้องปรับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออนะฮะ
คือน้อยคนนะคะที่จะยอมรับข้อเสียในตัวเอง
ปรับได้ยังครับปรับได้ยัง
ปรับได้แล้วค่ะตอนเนี้ย
อ่ามีแฟนเนี่ยฮะ
ไม่มีค่ะโสดค่ะ
อ่าโอเคครับ
เออ
มือผมอุ่นครับผมมือคุณเย็น
อ๋อยังไงยังไงคือ
เออ
ชอบอะไรไม่เหมือนกันเงี้ยเหรอก็เลยเลิกกัน
ใช่แล้วแบบโอ้มีโลกส่วนตัวของโออย่างบางทีแบบ โอก็จะต้องไปกับเพื่อนไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบบางที
ต้องต้องใช้คำว่าต้องไปด้วยนะ
เออ
หมายถึงว่าจะไปกับเพื่อนอะไร
อืม
ก็จะไปก็ไปดิแล้วใครห้ามไว้อ่ะ
<laughs> ไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเขาอยู่ไหนทำอะไรอย่างบางทีเราเที่ยวอยู่อย่างเงี้ยอยู่ไหนกลับบ้านหรือยังกลับบ้านยังโอ้ยขับรถอยู่บางทีบางทีจะขับรถชนอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
อ๋
เรารีบ
อ๋อ
อเปล่าหรอกอยู่ไหนอยู่ไหนกลับแล้วเนี่ยกลับแล้วเนี่ยเออเออเดี๋ยว
เออ
แต่ยังไม่กลับ
กลับแล้วเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวรอก่อนสิเนี่ยก็กลับ
เราไม่ใช่
เออ
แล้วเนี่ย
สาวปาร์ตี้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีอยู่บ้านเพื่อนนะคะไม่ได้แบบ
อ๋อ อ่า
ไปที่สถานที่แบบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อยู่บ้านเพื่อนก็เอาละพวกเราเออ
ไม่ใช่
อยู่บ้านเพื่อนปุ๊บแฟนโทรมา
เอาพี่เป็นคนติดเพื่อนป่ะบางทีอะ
พี่พี่ก็ไม่ได้ติดมากเออโตมาจะไม่ค่อยติดมากเออ
โตแล้วไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นใช่ไหมอืม
เออ
นี่เวลาไปอยู่บ้านเพื่อนพอแฟนโทรมา เอาโทรศัพท์ค่ะเฮ้ยพวกมึงปิดเพลงก่อนเนี่ยปิดเพลงก่อนเงียบเงียบก่อนเงียบ
เออ เออ
ไงอยู่บ้านเพื่อนนั่งคุยกันโอเคนะเดี๋ยวกลับแล้ว
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยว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 
เออ เออ
ไอ้แต่งตัวด้วยแต่งตัว
เออ
เออ
ร้องได้เลย
ยังยัง
เออ
เขาเล่นไพ่ไม่เป็น
เออ
อ๋อ
อ๋อแต่เขย่าใหญ่เลย
ปูปลาน้ำเต้า ปูปลาน้ำเต้าปูปลาน้ำเต้าเอาวันนี้เดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งครับช่วงหน้ากลับมานะครับกับรายการ
เออ ครับ
Dude Sweet
เรื่องอะไร ไม่ตอบ
เอาหล่อไว้ก่อนแล้วกัน
<laughs>
คงจะเป็นคารมดีค่ะ
ครับเพราะอะไรฮะ
หน้าตาดีเดี๋ยวพาไปเกาหลีก็ได้นะคะ
อ๋อเหรอ
คิดว่างั้นนะคะ
โอ้ยอย่างนี้ผมก็เข้าทีสิครับเพราะผมหน้าตาไม่ดีแต่คารมผมดีนะฮะ
โอ้
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์